กราบลง แนวก็ตัดเข้าไปอีกตัว เปรียบ บอกอนุศาสน์ <coughs> การอุปสมบทพระภิกษุ พระภิกษุเรียกว่าอุปสมบท คันอายุบ่ทันได้ถึง 20 ปี เรียกว่าบรรพชา <coughs> บรรพชามีธรรมเนียม มีประเพณีในรักษาสมาทานศีล 10 สิกขาบท ตามพระวินัย เพิ่นว่าไว้รูปแบบวิธีการ พระพุทธเจ้าเพิ่นมองเห็นการไกล เพิ่นวางแบบไว้ให้เบิด สำหรับผู้เห็นแก่โต เพิ่นว่ามาเห็นแก่โตก่อนนี่ ออกจากความยุ่งเกี่ยวกับอิหยังทุกสิ่งทุกอย่าง มาสู่สายตรง มาทำจิต เพื่อไปสู่ความสงบสุขชั้นสูงมัน บ่มีในศาสนาอื่น บ่มีในหม่องอื่น มีรูปแบบ มีวิธีการต่างกัน มีเครื่องแบบก็ต่างไปจากเขาเจ้ากัน มีเครื่องแบบแล้ว มีวิธีการผ่านขั้นตอนเบิดแล้ว ก็ยังบ่ทันเป็นพระแท้เด้ ถ้าเป็นพระแท้มันว่าต้องพูน มันรู้จักเองดอก อันนั้นก็ได้ บอกกันก็บ่ได้ รับรองกันก็บ่ได้ ให้ใบประกาศกันก็บ่ได้ บ่คือคุมื้อนี้ คุมื้อเขาเจ้าให้ใบประกาศกันไวๆ ตั๊ว ญาติโยมแฮงเก่ง คันว่าเทศน์ คันว่าฟังธรรมะ ปฏิบัติธรรมส่ำใดก็พุ้นให้กันแล้วฮอด ไปเถียงกันเรื่องพระอรหันต์ เรื่องโสดาบันบุคคลอิหยังไปแล้ว มันเกินไปนะ ลางเทื่อก็ได้ มันบ่ได้ง่ายปานนั้น ถ้าได้ง่ายปานนั้น พระพุทธเจ้าเพิ่นขนไปเบิดล่ะ สัตว์โลกทั้งหลาย เพิ่นขนไปบ่เบิดเด้ แต่ก่อนขนใส่เฮือไปก็บ่เบิด เฮือบ่ไปสู่ฝั่ง ครั้งพุทธกาลก็มี ยิ่งคุมื้อนี้แฮงเบิ่งง่ายเด้ เฮาจะไปตื่นเต้นนำเขาเจ้าหลาย <coughs> คนคุมื้อนี้มันมีหลายอย่างเด้ ไปไวมาไว ไปเห็นกัน เห็นไว หูทิพย์ตาทิพย์มีเบิด แต่ผู้ใดถืกความโง่ ความบ่ฉลาด ความบ่รอบคอบก็ครอบงำ ก็เป็นทาสของเขาเบิดนั่นแหละ บางทีก็ดี บางทีให้เฮาเฮ็ดพิจารณา พิจารณาความบ่เที่ยง ความบ่อันนั้นก็ตามธรรมะพระพุทธเจ้าเป๊ะๆ เลยล่ะ บางอย่างก็คันไปนำเขาเจ้าไปเชื่อไปไว้ปานนั้นก็เป็นทาสของเขาเจ้าไป เป็นบริวารเขาเจ้าไปเด้ บ่เห็นบ่เขาเจ้าเฮ็ดอยู่ มันสัทธรรมมาปฏิรูปหลายคุมื้อนี้ ต้องเบิ่งต้องพิจารณา เริ่มจากพระสงฆ์นี่ล่ะ พระสงฆ์เพิ่นเฮ็ดจั่งใดแหน่ พระสงฆ์มีการเป็นอยู่จั่งใดแหน่ วิธีกรรมพิธีการอิหยังแหน่ เพิ่นให้เฮ็ดอิหยัง เพิ่นให้มองอิหยัง พระอุปัชฌาย์เพิ่นให้อิหยัง เพิ่นให้งานก่อน ให้งานก่อนเลย งานห้าอย่างเท่านั้นล่ะ เพิ่นให้เบิ่ง เบิ่งอยู่ในร่างกายเฮานี่เด้ เพิ่นให้เบิ่งว่ามันมีหยังแหน่ที่ร่างกายเฮานี่มันบ่คือความเป็นจริงนะ ผมขนเล็บฟัน หนังมันมีเบิดทุกคน ตั้งแต่เกิดขึ้นมาไปฮอดตาย มีเบิดทุกคน แต่ไผสิมองเห็นหรือบ่มองเห็น ที่มันวุ่นวายกันอยู่นี่ นั่นกันอยู่นี่ก็เพราะอันนี้ล่ะ เพิ่นให้เห็นตัวนี้ซะก่อน เห็นแล้ว เห็นตัวนี้แล้ว อยู่ไสก็บ่เดือดร้อน พร้อมที่สิตายเสมอ พร้อมที่สิไปเสมอว่าซั่น เพราะว่าเจ้าของมีแนวการันตี มีแนวอันนั้นไว้แล้วเด้ มีแนวรับประกันเจ้าของไว้แล้ว รับประกันเจ้าของเองเด้ เพิ่นบ่ให้ผู้อื่นมารับประกันเด้ ผู้อื่นมารับประกัน เขาสิให้ใบประกาศ เขาสิเชิดชูยกย่องสรรเสริญหยังกัน เป็นเรื่องของเขาดอกอัน แต่ว่าเฮารับประกันเฮาได้บ่ ยิ่งเป็นพระสงฆ์สามเณรนี่ รับเครื่องรับประกันก็คือศีล คือศีล คือที่เพิ่นมาในพระไตรปิฎกละ ที่มาในพระปาฏิโมกข์ เข้าสู่เทศน์ทุก 15 มื้อน่ะ ศีล 227 ที่พระเถรวาทเพิ่นพากันเฮ็ดมานี่เป็นพัน 2,000 ปีมา สืบทอดพระศาสนามาจนฮอดเฮานี่ล่ะ บ่ว่าสิเป็นธรรมยุต บ่ว่าสิเป็นมหานิกายก็หลักสูตรเดียวกัน ตำราเดียวกันเบิด แต่เพียงกันแต่อันซื่อๆดอก เพิ่นบ่ได้ว่า แต่คันเข้ามาสู่อันใดแล้วก็ต้องเฮ็ดตามอันนั้นบัดนี้ ครูบาอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดแนวใด เพิ่นพาสวดแนวใด ต้องเปลี่ยนแปลงปฏิรูปเจ้าของ ปฏิรูปเจ้าของ คันปฏิรูปได้นะดีโลดมันเถาะ ส่วนมากของมามันปฏิรูปเจ้าของบ่ได้เลย ปฏิรูปมันก็คือเฮ็ดให้มันดีขึ้น มันนะ เฮ็ดมันดีขึ้น คันเฮ็ดให้มันดีขึ้นทันที ปิดทันที เขาเรียกว่าปฏิวัติ อันนั้นก็บ่มีผู้ใดมักดอก มันปฏิวัติ คันปฏิรูปนี่อยากช้าแน่ แต่ว่าคันเฮ็ดได้ก็ดี มีครูบาอาจารย์เฮาอยู่ แต่ก่อนก็หลวงปู่สุภาพนี่ล่ะ เพิ่นก็เคยเป็นฮอดเจ้าอาวาส เป็นฮอดเจ้าคณะตำบลพุ้นตั๊ว เพิ่นก็มาหัดใหม่เบิดเด้ มาหัดใหม่ได้ฮอดปาฏิโมกข์นี่ยังไปหัดใหม่เบิด นำครูบาอาจารย์ที่สายตรงๆ เพิ่น เรื่องพระปาฏิโมกข์ อักขระฐานกร อีหยังในเพิ่นเรียนใหม่เบิด เพิ่นเฮ็ดเปลี่ยนใหม่ จนครูบาอาจารย์ได้ยอมรับพุ้นล่ะ ยอมรับว่าเพิ่นเฮ็ดได้ องค์อื่นบ่ได้แล้ว องค์อื่นคันอยู่วัดบ้านมาโดนแน่ก็ โอ้ย เขาแล่นเข้าไปเบิด ก็บ่เป็นหยัง ซั่นน่ะ ก็บ่เป็นหยัง มันเป็นเพราะเป็นนิสัยไผนิสัยมันล่ะ เฮ็ดได้ดีก็ดี คันปฏิวัติเจ้าของได้ สำคัญเข้ามาใหม่น่ะ มันน่ะให้ขยัน ขยันขันแข็ง ขยันขันแข็งแล้วได้ขยันคือขยันใน ในกิจวัตรซะก่อน กิจวัตรเพิ่นพาเฮ็ดมีหยัง ทำวัตรสวดมนต์นี่ล่ะให้จบ เอกเทศสวดมนต์ให้มันจบ เพราะว่าสมซามันเข้ามาใหม่ ศรัทธายังมีอยู่ ความเพียรยังมีอยู่ ร่างกายยังแข็งแรงอยู่ ความจำยังดีอยู่ เพิ่นว่าให้เฮ็ด ให้เฮ็ดแล้วก็ให้ขยัน ทบทวนอยู่จั่งซั้นนะ อันนี้คือส่วนสิได้ไปทางหน้า ส่วนเฮ็ดอันอื่นหั่น ส่วนเฮ็ดระดับจิตใจหั่น เฮาก็เบิ่งครูบาอาจารย์ มันบ่แม่นสิได้ไวๆดอก บ่สิเห็นผลไวๆเด้ คือจั่งเพิ่นให้ทบทวนนี่ล่ะ เห็นบ่ เกสาโลมานาขาทันตาตะโจ เพิ่นคือว่าตะโจไล่ขึ้นไป ย่อขึ้นไป ให้ว่ากลับไปกลับมาจนมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เรียกว่าเฮ็ดทำสมาธิอันนั้น ว่าสิยืนเดินนั่งนอนแม่นเบิด ว่าแต่กิเลสมันบ่กระเพื่อมขึ้นมาน่ะก็ดีแล้วล่ะ คันกิเลสกระเพื่อมขึ้นมาแนวใด เฮาก็สิระงับมันได้แนวใด เพิ่นก็บอกไว้เบิดละ อุปัชฌาย์องค์ใดก็ได้ เป็นจั่งซั้น อันนี้เฮ็ดไปจนตลอดชีวิตของการเป็นสมณะเด้ ตลอดของการเป็นพระก็สิบ่เดือดร้อน บ่เดือดร้อน ปัจจัยสี่มีหน่อยมีหลายก็บ่เดือดร้อน มีหลายก็บ่ดีใจ บ่อันนั้น มีหน่อยก็บ่เดือดร้อน เพิ่นว่า บ่เสียใจ เพิ่นว่า มันเป็นจั่งซั้น อยู่ได้เบิด อยู่ได้ทุกสถานการณ์ที่มีอยู่ โลกมันสิเปลี่ยนไปปานใด เฮาก็อยู่ได้นะ เฮาปรับตัวได้เด้ รู้จักธรรมะตัวนี้ มีอันนั้น คือจั่งการอดข้าว การทำความเพียรอย่างอุกฤษนี่ล่ะ เพิ่นก็รับรองไว้แล้วล่ะว่าบ่ได้ผลหยังทางพุทธกาลอะไร แต่เฮาอยากเฮ็ดเบิ่งซื่อๆว่ามันเป็นจั่งใด การอดข้าว อดข้าว อดภัตตาหารนี่ โอ้ เขาเจ้าเป็นใดคือจั่งเฮาได้ยินข่าวอยู่นี่ ตึกทับอยู่ 3 มื้อบ่ได้กินข้าวแล้ว คันนั้นหมอก็ว่าตายแล้ว หมอเขานี่มีแต่อนามัยเด้ มีอนามัยจัดมันเข้าไป เฮานี่บ่เป็นจั่งซั้น เฮาเบิ่ง คันบ่คาดสิตายบ่ตายดอก มันจั่งใดก็บ่ตาย คันคาดสิตายนั่งอยู่ซื่อก็ตาย มันเป็นจั่งซั้น บัดพิจารณาความตาย อันนี้เพิ่นเรียกว่ามรณสติ อันนี้เป็นอนุสติ 40 อย่างของกรรมฐาน มีเบิด แตกต่างกันไปตามนั้น บ่แม่นเอาแต่ใดตัวหนึ่งมานั่น เพิ่นว่ามันเทียบกับจริตนิสัยผู้ใดนั่น คือวิหารธรรมเจ้าของที่สิอยู่ไปต่อไปข้างหน้า นี่คือกัน เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ในพุทธศาสนา เข้ามาสู่คณะใหม่แล้วก็ต้องเฮ็ดใหม่ จัดแจงเปลี่ยนใหม่เบิดนะครับ แม่นคอมพิวเตอร์ก็ฟอร์แมตมันถิ่มใหม่ ฟอร์แมตมันออกเบิด เอาซุมใหม่ใส่บาดนี้ มันเป็นจั่งซั้น สวดท่องก็ได้ดีแล้วละ อักขระฐานกร สอเสือ เอสาหังภันเต แล้วก็เทียบเอาไว้ สำคัญสำหรับสิต่อไปทางหน้า คันได้ตัวนี้แล้วไปท่องปาฏิโมกข์ เฮ็ดหยังก็ได้เบิด ให้มันขยันไว้ ให้มันจนเป็นอันหนึ่งอันเดียว จนว่าเฮาเป็นนั่นไปเด้ แก้เอาได้ มันได้เบิดนั่นล่ะ คนเฮาบ่ได้นั่นดอก เพิ่นคือได้เนาะ ว่าซั่น ครูบาอาจารย์เพิ่นคือจั่งท่องได้ สวดได้ เพิ่นคือจั่งอยู่ได้ เฮาก็กินข้าวพาหัวใจคือกันตั๊ว เฮ็ดมันได้คือเพิ่นได้กันตั๊ว การบวชบ่ได้ยากหยังดอก เพิ่นปู่หลวงปู่ชอบเพิ่นยังเว้าอยู่นี่ เว้าอยู่เสมอ เขาสิเฮ็ดตึกสูง 800 ชั้น เพิ่นก็อย่า เพิ่นว่า บ่ได้งึด เขาสิบินเบิ่น บินเทิงฟ้า หรือมุดไปในน้ำใต้น้ำก็บ่งึด งึดแต่พระบ่สึก เพิ่นน่ะ งึดเพิ่นสรรเสริญ เพิ่นยกมือใส่หัว พระเณรบ่สึกนี่ล่ะ นี่ล่ะเป็นของที่สำคัญเด้ คิดเบิ่งคักๆ คิดเบิ่งคักๆ คนประชากรในโลกนี่มีอยู่เป็น 7,000 8,000 ล้านคน สมณะชีพราหมณ์ พวกนักบวชในพุทธศาสนา หรือนักบวชอิหยังก็ตาม ไล่ออกมาแล้วมันบ่ฮอด 100 ล้านองค์ 100 ล้านคนเด้ ทุกศาสนา ผู้นำศาสนา ผู้นั้น อันนี้เขาเจ้าสนับสนุนเบิด บ้านเฮา ไปไสก็มีผู้สนับสนุน บ่ได้ลำบากอิหยังคือจั่งหม่องอื่นเขาเจ้าเด้ เหมาะแก่การประพฤติปฏิบัติเจ้าของนั่นน่ะ เพิ่นบ่ได้ให้คิดแนวอื่นว่า อันสิได้ให้ไปทำกิจกรรม การค้าการขายหยัง เพิ่นบ่ได้ให้ว่า เพิ่นบ่ให้เว้าถึงมันเนาะ เพิ่นบ่ได้ให้เฮาได้ไปคิดคำนึงถึงตรงนั้น ให้ทำจิตใจอย่างเดียว นั่นว่า เนี่ยคือการบวช บวชเข้ามาเขาต้องเฮ็ด บ่ได้อยู่นำอุปัชฌาย์ อาจารย์ก็ไปอาศัยอาจารย์อยู่ บัดนี้เขาก็ไปขอนิสัยนำเพิ่นอีก ไปขอนิสัยก็ อะหัง ภันเต อาจาริโย เม ภันเต โหหิ อายัสมโต นิสสายะ วัชชามิ นะ ขอนิสัยคือให้เพิ่นอบรมสั่งสอน ให้เพิ่นอบรมสั่งสอนเจ้าของ อบรมสั่งสอนในการประพฤติปฏิบัติในการนั้นต่างๆ ยอมรับเป็นศิษย์นะ ใน 5 ปีนี่เพิ่นให้นั่น พระอุปัชฌาย์นี่เป็นผู้นำเข้าหมู่ซื่อเด้ บ่ได้ บางทีอาจจะเป็นผูกพันกันอยู่ แต่ว่าผูกพันในนั่น ผูกพันในการ ในด้านพระวินัยส่วนนี้ซื่อๆ แต่บางทีก็บ่ได้อยู่นำ ก็ไปอยู่นำพระอาจารย์ ให้พระอาจารย์เพิ่นอบรมสั่งสอน ต่อไปเบิ่งดูแลซอยกันมันไป ใน 5 ปีเฮาก็ต้องอยู่ในโอวาทเพิ่น หลังจากนั้นไปเฮาจั่งสิอยู่ผู้หนึ่งผู้เดียวได้ คันมันมีความสามารถเด้ ถ้าบ่มีความรู้ความสามารถ 20 พรรษา 30 พรรษาก็ต้องละ ขอนิสัยเพิ่น ให้เพิ่นอบรมสั่งสอนคือเก่า เป็นจั่งซั้นนี่คือระเบียบปฏิบัติพระพุทธเจ้าเพิ่นวางไว้ เพิ่นให้สาวกปฏิบัติตามจนพระศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาส่ำเฮาเห็นนี่ล่ะ ผู้ใดเฮ็ดได้ก็เอาดี ดีเจ้าของ เมื่อดีเจ้าของแล้วบัดนี้ ความดีบ่ได้แล้วมันสิแผ่ไปหาญาติพี่น้อง หาพ่อหาแม่ละก่อน ต่อไปก็หาญาติพี่น้อง หาสังคมประเทศชาติบ้านเมือง คือจั่งเฮาเห็นมา บ่เห็นบ่หลวงตามหาบัวเพิ่นสร้างคุณูปการแก่โลกหลาย เพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นน่ะซะก่อน เพิ่นก็เห็นแก่โต เพิ่นเข้าป่าภาวนานำครูบาอาจารย์ ฝึกจนเจ้าของ จนเจ้าของเป็นแนวดีแล้ว แนวดีก็สิมาหากระจายออกไปได้เบิดนั่นล่ะ คือเพิ่นเบิดภาระในส่วนของเพิ่นแล้ว มันก็เลยซอยผู้อื่นได้ บ่เห็นบ่ยามไปนั่งเครื่องบิน เขามาสอนวิธีการเอาตัวรอดยามเครื่องบินสิตกสิหยัง เขาให้เอามาสุบใส่ดังเจ้าของก่อนเด้ บ่ให้ไปสุบใส่ดังลูกเด้ ลูกเดี๋ยวปล่อยมันถิ่มโลดเขาว่า ยามเครื่องบินตกหลุมอากาศเขาเอามาสุบใส่ดังเจ้าของก่อนนี่เขาว่า ผู้อื่นเขาบ่ให้สนใจเลย ให้เอาเจ้าของก่อน สิไปพิจารณาเบิ่งแล้ว มันเห็นแก่ตัวซะก่อน ตัวคนเนี่ยมันยังเห็นแก่ผู้อื่น บ่สิฮักลูกฮักหลานก่อนนี่ บ่ให้สนใจผู้อื่น เอาเจ้าของแล้วซะก่อน เจ้าของหันใจได้ซะก่อน จั่งเอาไปใส่ดังผู้อื่น โอ้ มันก็เป็นธรรมะแนวหนึ่ง อันนี้ก็ได้ นี่ล่ะเพิ่นว่าเฮาเข้ามาจั่งซี้แล้ว พ่อแม่ปู่ย่าตายาย หรือญาติพี่น้องหยังมาส่งเบิดแล้ว ส่งฮอดนี่ก็เบิดภาระแก่กันละบัดนี้ ไปเฮานี่จากนี้ไปก็มีแต่ผู้อื่นก็สิเลี้ยงเป็นพ่อเป็นแม่ไป เพิ่นได้เอิ้นว่าพ่อออกแม่ออก คันครูบาไปอยู่บ้านใดก็เอิ้นพ่อออกแม่ออก คือบ่แม่นนั่นดอก คือเขาเจ้าออกจากความบ่ดีมาสู่ความดีนะ ออกจากความบ่ดีก็เลยเอิ้นพ่อออก เอิ้นแม่ออก มาสนับสนุนครูบาอาจารย์ มารักษาศีล มาให้ทาน ใส่บาตร ให้มาจังหัน ส่งเสริมทางด้านนั้น กำลังให้เพิ่นประพฤติปฏิบัติธรรมให้เขาเจ้าก็อาศัยบุญนำเฮานั่นล่ะ คันเฮามีบุญแล้วก็บ่ยากบาดนี้ก็ได้ นี่ล่ะคือการเป็นพระ สังคมคือการเป็นพระ เข้ามาแล้วเป็นผู้ใหม่ เป็นผู้ใหม่ในพระศาสนา เพิ่นให้พิจารณา พิจารณาสี่อย่างแหละ ปัจจัยสี่ ปัจจัยสี่ที่มีคู่มื้อนี่ก็มันอติเรกลาโภเบิดแล้วละ เป็นลาภอันเหลือเฟือเบิดแล้ว ก็บ่เป็นหยัง ตัวนี้ก็ได้ เพิ่นก็ให้พิจารณา ตัวข้อห้ามสี่อย่างบัดนี้ ข้อห้ามอกรณียกิจมีอยู่สี่อย่าง กิจที่ควรทำมีสี่ กิจที่บ่ควรทำ กิจห้ามกระทำเลยก็มีอยู่สี่อย่าง สี่อย่างนี่อยู่ในพระปาฏิโมกข์นั่นล่ะ คืออาบัติปาราชิกสี่นั่นล่ะ นอกนั้นก็หนักคือกัน แต่ว่าเพิ่นก็บ่ให้เว้าถึง บ่ให้ว่า เพิ่นให้ว่าส่ำนี้ซะก่อน เพราะว่ามีเวลาส่ำนี้ เรื่องพิธีกรรมวิธีการตัวนี้ ถูกต้องตามพระธรรมวินัยเบิด พระสงฆ์มานั่งเป็นประธาน มานั่งเป็นสักขีพยานก็ตั้ง 13 รูป 12 13 รูปก็เกินกำหนดเพิ่นไปอยู่ เพิ่นการกำหนดอย่างน้อยก็ 10 มันในอันการประชุม ในการประชุมเนี่ยเพิ่นเรียกว่าสังฆกรรม สังฆะว่าได้ยินทั่วถึงกัน อยู่นั่งใกล้กัน คือกันกับประชุมนี่ล่ะ ญาติโยมก็บ่ได้เข้ามาใกล้ เพราะเขาเจ้าบ่ได้อยู่คือเฮา แม่นสินั่งได้ยินได้ฟังนำกันหยังก็อย่า บ่มีสิทธิ์หยังสิมาคัดค้าน บ่มีสิทธิ์หยังสิมาอันนั้นมัน พระทั้ง 10 รูปยกให้เป็นนั่นแล้ว กตปุญโญ เป็นพระในเวลา 11 นาฬิกา 5 นาที เป็นจั่งซั้น อันนี้คือหลักการ หลักการนอกจากนี้ไป แต่นี้ไปก็เป็นของเฮาเบิดละบาดนี้ ถ้าเป็นของเฮาเบิด เฮาก็เฮ็ดให้ดีที่สุด รักษาพระศาสนา รักษาอันนั้นมา รักษาพระธรรมวินัยนำกันไป บ่ต้องไปห่วงเขาเจ้าดอก เขาเจ้ามาส่งป่านนี้แล้ว ผู้ลางคนทำท่าว่านั่นเด้ 2-3 พรรษาไปแล้ว ไปอ่านหนังสือปุพเพกตปุญญตา อุปัฏฐากพ่อ <laughs> อุปัฏฐากพ่อแม่ มาลาสิกสิไปอุปัฏฐากพ่อแม่ โอ้ย อย่ามาเว้า มันได้ยินหลายคนอยู่เด้ มันคนละอย่างตั๊ว มงคล 38 พู้น ทำจิตให้บริสุทธิ์ มันก็ดีกว่าอุปัฏฐากพ่อแม่ดอก เพิ่นว่า <coughs> เพราะฉะนั้นก็ต่อไปสิบอกอนุศาสน์เป็นภาษาบาลีเด้อบัดนี้เด้อ <coughs> อนัญญาสิกโข ภะคะวา อุปสัมปเทตวา จัตตาโร นิสสิเย จัตตาริ จะ อะกะระณียานิ อาจิกขิตุง ปิณฑิยาโลปโภชนานิ สายะปะปัชชา ตัตถะ เต ยาวะชีวัง อุสสาโห กะระณีโย อติเรกลาโภ สังฆภัตตัง อุเทสภัตตัง นิมันตนัง สลากะภัตตัง ปักขิกัง อุโปสถิกัง ปาติปะริกัง ปังสุกุลจีวรานิ สายะปะปัชชา ตัตถะ เต ยาวะชีวัง อุสสาโห กะระณีโย อติเรกลาโภ โคมังกัปปาสิกัง โกสยัง กัมมะลัง สานัง ภังกัง รุกขมูลเสนาสนัง นิสายะปะปัชชา ตัตถะ เต ยาวะชีวัง อุสสาโห กะระณีโย อติเรกลาโภ วิหาโรธาโยโก ปาสาโด หะมิยัง กุหา ปูติมุตตะเภสัชชัง นิสายะปะปัชชา ตัตถะ เต ยาวะชีวัง อุสสาโห กะระณีโย อติเรกลาโภ สัพพินวานิตัง เตลัง มถุภานุตัง อุปสัมปันเนนะ ภิกขุนา เมถุโน ธัมโม นะ ปฏิเสวิตโบ ตมโสติ ราชานกตายะปิ โย ภิกขุ เมถุนัง ธัมมัง ปฏิเสวะติ อสมโน โหติ อสักยปุตติโย เสยยถาปิ นามะ ปุริโส สีสสิโน อภโว เตนะ สรีระบันธเนนะ ชีวิตุง เอวะเมวะ ภิกขุ เมถุนัง ธัมมัง ปฏิเสวิตวา สมโน โหติ อสักยปุตติโย ตันเต ยาวะชีวัง อะกะระณียัง อุปสัมปันเนนะ ภิกขุนา อุตริ อดินนัง เทยสังขาตัง นะ อาดาตัพพัง อันตมโสติโน สลากัง อุปาดายะ โย ภิกขุ ปาดังวา ปาดาระหังวา อติเรกปาดังวา อดินนัง เทยสังขาตัง อาดียติ อสมโน โหติ อสักยปุตติโย เสยยถาปิ นามะ ปัณฑุปลาโส บันธนะปมุตโต อภโบ หริตตายะ เอวะเมวะ ภิกขุ ปาดังวา ปาดาระหังวา อติเรกปาดังวา อดินนัง เทยสังขาตัง อาดียิตวา สมโน โหติ อสักยปุตติโย ตันเต ยาวะชีวัง อะกะระณียัง อุปสัมปันเนนะ ภิกขุนา สัญจิจจะ ปาโน ชีวิตานา โวโรเปตโบ ตมโส กุณฑคีปิลิกัง อุปาดายะ โย ภิกขุ สัญจิจจะ มนุสสวิคหัง ชีวิตา โวโรเปติ อันตมโส กัพพะปาตนัง อุปาดายะ อัสสมโน โหติ อสักยปุตติโย เสยยถาปิ นามะ ปุถุสริยา ทวิธา ภินนา ปฏิสันธิกา โหติ เอวะเมวะ ภิกขุ สัญจิจจะ มนุสสวิคคัง ชีวิตา โวโรเปตวา สมโณ โหติ อสักยปุตติโย ตันเต ยาวะชีวัง อะกะระณียัง อุปสัมปันเนนะ ภิกขุนา อุตตริมนุสสธัมโม นะ อุลลปิตัพโพ อันตมโส สุญญาคาเร อภิรมามีติ โย ภิกขุ ปาปิชโช หิชาปะกะโต สันตัง อะภูตัง อุตตริมนุสสธัมมัง อุลลปะติ ฌานัง วา วิโมกขัง วา สมาธิง วา สมาปัตติง วา มัคคัง วา ผลัง วา อะสมโณ โหติ อสักยปุตติโย เสยยถาปิ นามะ ตาโลมัตถกัจฉิโน อะภาโว ปุนะวิรุณหิยา เอวะเมวะ ภิกขุ ปาปิชโช หิชาปะกะโต สันตัง อะภูตัง อุตตริมนุสสธัมมัง อุลลปะติ อุลลปิตวา สมโณ โหติ อสักยปุตติโย ตันเต ยาวะชีวัง อะกะระณียันติ อเนกะปริยาเยนะ โข ปะนะ เตนะ ภะคะวะตา ชานะตา ปัสสะตา อะระหะตา สัมมาสัมพุทเทนะ สีลัง สะมะทักขาตัง สะมาธิ สะมะทักขาโต ปัญญา สะมะทักขาตา ยาวะเดวะ ตัสสะ มะระณิมมะทัสสะ ปิปาสะ วินะยัสสะ อาลยัสสะ มุขาทัสสะ วัตถุปัจเฉทัสสะ ตัณหะขยัสสะ วิราคัสสะ นิโรธัสสะ นิพพานัสสะ สัจฉิกิริยายะ ตัตถะ สีลปริภาวิโต สมาธิมะพะโล มหานิสังโส สมาธิปริภาวิตา ปัญญามะพะลา โหติ มหานิสังสา ปัญญาปริภาวิตัง จิตตัง สัมมาเทวะ อาสะเวหิ วิมุจจติ เสยยะถิทัง กามาสวา ภวาสวา อวิชชาสวา ตัสมาติหะเต อิมัสมิง ตถาคตปวัตติเต ธัมมวินะเย สักกัจจัง อธิสีลสิกขา สิกขิตัพพา อธิจิตตสิกขา สิกขิตัพพา อธิปัญญาสิกขา สิกขิตัพพา ตัตถะ อัปปมาเทนะ สัมปาเทตัพพัง
อามะ ภันเต สามครั้งเลยนะ
อามะ ภันเต อามะ ภันเต